إن الحمد لله تقدس ذاتا وصفات وجمالا وعز عظامة وعلوا وجلالا وتعالى مجدا ورفعة وكمالا أحمده سبحانه براء الخلائق فلا نقص يعروها ولا اعتلالا لك الحمد حمدا طيبا ومباركا لك الحمد مولانا عليك المعول لك الحمد أعلى الحمد والشكر والثناء أعز وأزكى ما يكون وأفضل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعنو لها القلوب خضوعا وامتثالا وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله خير من عظم الله أقوالا وفعالا صلى الله عليه وعلى آله الأولى دام فيهم الفضل حطالا وصحبه الذائدين عن الإسلام كماتا أبطالا والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب النيران وتوالى وسلم تسليما مباركا سلسالا أما بعد فاتقوا الله عباد الله واعلموا أن التقوى نور القلوب إلى الخشية الله ومشكاتها وسبيل مجبته ومرقاتها وبرهان رهبته ودلالاتها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا พี่น้องผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายครับ สิ่งแรกเลย ที่ผมนั้นจะต้องตักเตือนตัวของผมเอง และตักเตือนตัวของพี่น้องทุกคนนั่นก็คือการที่ทำให้ตัวของเรานั้น มีความตักวายำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันจะเป็นเสบียงที่สำคัญที่สุด สำหรับในโลกนี้ และโลกหน้า พี่น้องครับ เราเกิดมาในชีวิตนี้เราเกิดมาในโลกดุนยานี้ โลกดุนยาอัลลอฮ์สร้างขึ้นมามันก็คือทางผ่าน เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ตักตวงเสบียงที่ดียิ่ง ที่จะนำพาให้เรานั้นไปสู่โลกอาคิเราะห์ และเสบียงที่ดียิ่งนั้น ไม่เป็นตาชั่งหนักให้กับเราในวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับ แท้จริงพวกเรานั้นจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่า อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเรานั้นจะต้องแท้จริงเรานั้นเป็นของอัลลอฮ์และแท้จริงเรานั้นจะต้องกลับไปหาพระองค์ พี่น้องครับ การที่เรานั้นระลึกนึกถึงโลกอาคิเราะห์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่มันทำให้เรานั้นมีสติและเตรียมตัว ให้เรานั้นได้ทำความดีเพื่อจะทำให้เรานั้น ได้ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับใบหน้าที่ขาวผ่อง ด้วยกับเสบียงที่เรานั้นได้ตักตวงมาในโลกดุนยา พี่น้องครับในคุตบะห์วันนี้ผมได้เตรียมไว้ทั้งหมด3ส่วน ส่วนที่1ความสำคัญของการเตรียมใจสำหรับโลกหน้า มุสลิมนั้นจะต้องเตรียมตัวด้วยกับการศรัทธาความดีและก็ความจริงใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุสลิมทุกคนจะต้องทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าการงานของเขานั้นไม่มีความอิคลาสไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแน่นอนครับว่าการงานนั้นมันโมฆะ แล้วพี่น้องครับเรามาดู อันที่สองนั่นก็คือการระลึกนึกถึงโลกอาคิเราะห์ช่วยทำให้หัวใจของเรานั้นอ่อนโยน นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าการที่เรารู้แล้วว่าโลกอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกแห่งการตอบแทน อัลลอฮ์นั้นจะตอบแทนให้กับทุกคนอย่างครบถ้วน แน่นอนครับว่าอัลลอฮ์นั้นไม่ใช่ผู้ที่อธรรมต่อบ่าว มันซึ่งเมื่อเรานั้นนึกถึงโลกอาคิเราะห์แล้วเราก็จะรู้สึกหัวใจของเรานั้นจะร่มเย็นหัวใจของเรานั้นรู้สึกอ่อนโยนขึ้นมา และพี่น้องครับ อันที่สามนั้นก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก่อนที่เราเนี่ยจะไปถึงโลกอาคิเราะห์เราก็ต้อง ถึงโลกอัลลัมบารซักนั่นก็คือกุโบร ดังที่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลีอิมรอนว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ ทุกๆชีวิตเนี่ย ต้องลิ้มรสด้วยกับความตาย นะครับและเราทุกคนนั้นมีเป้าหมายเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นคนที่เขานั้นยากจนหรือเป็นคนที่เขานั้นระดับปานกลางแน่นอนครับว่าเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือความตายนั่นคือหลุมฝังศพ แล้วเมื่อเราไปถึงหลุมฝังศพแล้วเนี่ย พี่น้องครับส่วนที่สองนั้นก็คือการที่เรานั้นจะต้องตอบคำถาม3คำถามที่เรานั้นได้เรียนกันนั่นก็คืออุซูลอัสซะลาซะ นะครับรากฐาน3ประการ เรา รู้กันอยู่แล้วครับว่าคำถามในนั้นมันมีอะไรมั่งใครคือพระเจ้าของท่าน อะไรคือนบีใครคือนบีของท่านและอะไรคือศาสนาของท่านแน่นอนครับว่าคนที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาตอบกันได้อย่างไม่ต้องคิดอะไร ใครคือพระเจ้าของท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครคือนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอะไรคือศาสนาของท่านอัลอิสลามครับ แต่คนที่เขานั้นเสียชีวิตไปพี่น้องคิดว่า เขาจะตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือเปล่า ถามว่า อ้าวมาเลกาจะมาถามเราเป็นภาษาอาหรับแต่เราพูดภาษาอาหรับไม่เป็น ในวันนั้นเนี่ยปากของเราจะพูดไม่ได้ แต่เราจะตอบด้วยกับภาษาอีมาน ภาษาที่เรานั้น ใช้ในการที่เรานั้น เป็นภาษามาจากอามานของเราเป็นภาษาที่มาจากการงานของเราพี่น้องครับ เรามาดูกับคำถามแรกกันดีกว่าครับว่ามารอบบุก พระเจ้าของเจ้าคือใคร นั่นนะครับว่าแล้วก็ตอบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เราไม่ใช่แค่รู้จักว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเพียงแค่พระเจ้าของเรา เราก็จะต้องใช้ชีวิตบนโลกนี้ด้วยกับความจำนนยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ การที่เรานั้นยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงพอพระทัย ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการซื่อสัตย์หรือว่าการอดทนเนี่ยมันคือผลของผู้ที่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง พี่น้องครับการละหมาดมันคือข้อที่เรานั้นจะตัดสินได้ว่าใครคือกาเฟรและใครคือมุมิน เพราะแท้จริงการละหมาดนั้นมันคือเครื่องหมายที่จะแบ่งแยกเราและก็คนที่เป็นกาเฟร คนที่เขาเป็นกาเฟรเขาสักการะต่อรูปเจวิตสักการะต่อสิ่งที่มันไม่ ยังประโยชน์กับเขา เขาก็ยังสักการะอยู่ทั้งๆที่เขารู้ว่ามันไม่ได้ให้คุณแล้วก็ให้โทษกับเขาเลย แต่คนที่เขานั้น มีสติปัญญา คนที่เขานั้นรู้จักว่า พระเจ้าของเขานั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะ ทำการละหมาดทำการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขานั้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เขานั้นรู้จักศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เรามาดูอันที่สอง นั่นก็คือมาดีนุก อะไรคือศาสนาของท่าน แน่นอนครับว่า คนอย่างพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เราก็ต้องตอบว่าศาสนาอิสลาม แต่ การที่เราจะตอบได้เนี่ย เราจะต้อง เอาศาสนาอิสลามเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตของเรา ด้วยกับอะไรล่ะครับ ด้วยกับการปฏิบัติอิสลามสอนให้เรานั้น ทำดีต่อผู้คน อิสลามสอนให้เรานั้นมีมารยาทดีต่อเพื่อนบ้านอิสลามสอนให้เรานั้นรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ทำไมบางคนเขายังไม่ทำสิ่งเหล่านี้เขายัง ไม่มีความคิดที่จะทำในเรื่องราวเหล่านี้ และพี่น้องครับ ต่อมา และใครคือนบีของท่าน แน่นอนครับว่านบีของเรานั้นก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้ว เรานั้น ไม่ใช่แค่เรารู้จักเพียงแค่ชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราบอกว่าเราทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราทำตามจริงหรือเปล่า เราละหมาดซุนนะห์ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกเอาไว้หรือเปล่า เรานั้นได้ทำตามซุนนะห์ที่ท่านนบีได้สั่งใช้ให้เราทำกันเอาไว้หรือเปล่า บางคนบอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่ซุนนะห์ ไปทำฟัดดูดีกว่าไปทำสิ่งที่มันจำเป็นกว่านี้ดีกว่าแต่พี่น้องครับสำหรับท่านซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมเนี่ย เขาสำหรับซุนนะห์ของพวกเขานั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และพี่น้องครับสามสิ่งที่ผมได้กล่าวไป มันเป็นสิ่งที่ จะทำให้ ชีวิตของเรานั้นราบรื่นและก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น จะตอบคำถามต่อมลาอิกะฮ์ในหลุมฝังศพได้ ถ้าหากว่าเรานั้นปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สั่งห้าม พี่น้องครับ ส่วนที่3เนี่ยอะไรคือการที่จะทำให้เรานั้นช่วยตอบคำถามให้เราได้ในหลุมฝังศพ นั่นก็คือ1หัวใจที่มั่นคงต่อหลักการเตาฮีด แล้วก็ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่ามุสลิมในตอนนี้เนี่ย เขาก็ยังมีอยู่พวกหนึ่งที่เขานั้นไม่รู้เลยว่าเขากำลังตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปทำอะไรมั่งล่ะครับไปขอต่อกุโบส แรกๆก็ให้คนที่อยู่ในกุโบสเนี่ยเป็นสื่อ แต่หลังๆไปขอโดยตรงเลย ไม่ได้เชื่อว่าอัลลอฮ์ให้แล้วเชื่อว่าคนที่อยู่ในหลุมฝังศพนั้นเป็นคนที่ให้เขาเองซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้กินกับสติปัญญาของคนที่เป็นมนุษย์ของคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาแต่อย่างใด พี่น้องครับต่อมานั่นคือปฏิบัติตามศาสนาอย่างจริงใจ เช่นการละหมาดศอดากอฮ์แล้วก็ถือศีลอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเป็นเสบียงที่ นับว่าเป็นเสบียงที่ดีอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการที่เรานั้นละหมาดด้วยกับความคูชัวะความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเรามีการริยะการโอ้อวดในละหมาดเราตักบีรอัลลอฮุอักบัร ด้วยกับเสียงที่ทำให้คนนั้นรู้ว่าเรานั้นละหมาดด้วยกับความคูชัวะแต่จริงๆแล้วในใจเขานั้นมีความริยะโอ้อวดอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยวะอียาซุบิลละห์นะครับขอให้พวกเราเนี่ยออกห่างจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้หัวใจของพวกเรานั้นมีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเถิดนะครับ ต่อมามีมารยาทที่ดีต่อคนรอบข้าง ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ตาชั่งของเรานั้นหนักในวันกิยามะฮ์ พี่น้องทำดีต่อแขกที่มาหาพี่น้องเลี้ยงข้าวเขานะครับมีมารยาทที่ดีต่อเขาในวันกิยามะฮ์เขาจะมาบอกพี่น้องว่าเนี่ยจะมาบอกอัลลอฮ์ว่า เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ คนนี้เนี่ยให้อาหารแก่ผม ให้ข้าวแก่ผมให้ที่พักแก่ผม แล้วเขาให้ด้วยกับความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็น สิ่งที่จะทำให้ตาชั่งของเขานั้นหนักในวันกิยามะฮ์ และก็สุดท้ายนั่นก็คืออ่านและเรียนรู้ศาสนาอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะให้หัวใจของเขานั้นยึดอยู่กับความจริงนะครับ ถามว่าเราในวันนี้เนี่ยเราอ่านอะไรกันอยู่นะครับ เยาวชนวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็อ่านนะครับบทเพลงใช่ไหมครับ บทคำพูดของดารานู้นดารานี้ซึ่ง มันไม่ได้จะนำพาเราไปสู่สวนสวรรค์แต่อย่างใด พี่น้องครับ ผมอยากจะตักเตือนตัวของผมเองและตักเตือนตัวของทุกๆท่าน ให้มีการเรียนรู้ศาสนา ไม่ว่าผู้คนนั้น คนคนนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะไปเรียนได้แล้วแต่ว่าเขามีโทรศัพท์มือถือ ที่จะเปิดฟังบรรยายศาสนา10 นาทีก็ยังดีครับดีกว่าเรานั้นไม่ได้อะไรเลย10 นาทีนี้เนี่ยเราเอาสมุดมาจด แล้วก็ใช้ความเข้าใจแล้วก็จดแล้วก็นำไปเผยแผ่ต่อให้กับลูกหลานของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเสบียงอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น ได้ตอบคำถามในหลุมฝังศพอย่างง่ายดาย พี่น้องครับ คำถาม3ประการผมจะนำไปขอเปรียบเทียบกับคนสองกลุ่ม คนสองคนคนที่หนึ่ง นั่นก็คือ คนที่เขานั้นจะสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าบริษัทใหญ่ๆแน่นอนครับว่าเขาจะต้องเตรียมตัวเพื่อจะ ให้เขานั้นได้เข้าไปสู่บริษัทใหญ่ๆนั้นแน่นอนครับถ้าสมมติว่าเขาไม่มีการเตรียมตัวที่ดี บริษัทนั้นก็ไม่เอาเขาหรอกครับแต่ถ้าเขานั้นมีการเตรียมตัวมาอย่างดี มีการโต้ตอบอย่างฉะฉานแน่นอนครับว่าบริษัทนั้นก็จะรับเขา และอันที่สองนั่นคือ โจรที่เขานั้นถูกตำรวจสอบปากคำ แน่นอนครับว่าเขาก็จะต้องหา คำตอบที่จะเป็นข้ออ้างที่ให้เขานั้นหลุดพ้น จากข้อกล่าวหานี้ได้ เขาก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกัน แล้วเราเตรียมตัว ที่จะตอบคำถามกับมาลาอิกะฮ์หลุมฝังศพได้หรือเปล่า อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนกุลิดัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุลฆอฟูรุรเราะฮีม